สวัสดีครับพี่น้องชาวกลุ่มเกษตรพี่น้องชาวกลุ่มเผาถ่านและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ มารีวิวเตาเผาถ่านนะครับ2รุ่นนะครับที่เรา คิดค้นนะครับประดิษฐ์ขึ้นมานะครับเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเราเลยนะครับ ก็มี SS06 นะครับแล้วก็ SS007 นะครับตัวนี้ล่าสุดนะครับ นี่นะครับ ตัวที่เราปรับปรุงนะครับจากเดิมนะครับที่เป็น SS06 นะครับจะเป็นท่อแฝดนะครับแบบนี้นะครับ ก็ เราเป็นเจ้าแรกๆนะครับที่เป็นคนคิดค้นนะครับระบบท่อแฝดนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำส้มควันไม้ระบบน้ำเย็นนะครับตัวนี้นะครับ เราคิดค้นเองนะครับ แล้วก็หน้าเตาเราจะมี2ข้างแบบนี้นะครับหน้าเตา ด้านล่างนะครับนี่นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเอกลักษณ์ที่ ไม่ซ้ำใครเลยนะครับเพราะเราคิดค้นนะครับจากจินตนาการนะครับจาก ออก สายงานนะครับก็เห็นจุดที่น่าจะปรับปรุงนะครับก็นำมาปรับปรุงนะครับ หลายอย่างที่ลูกค้าบอกเรานะครับเราก็มาปรับปรุงแก้ไขนะครับตัวนี้ A06 นะครับ ก็ เป็นตัวที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มาตัว ล่าสุดนะครับก็คือ SS007 นะครับตัวนี้ก็ เราจะเปลี่ยนจากเจาะฝาถังนะครับแบบนี้นะครับ ให้ ฝาถังเขาจะไม่มีการเจาะเลยนะครับนี่นะครับ จะไม่มีการเจาะจะไม่มีควันรั่วซึมออกมาจากฝาถังเลยนะครับก็จะให้ออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับ ออกมา ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับนี่นะครับ จะทำให้นะครับ ก้นเตานะครับไม่สะเทือนนะครับเวลา พอดีนะครับพอดี ของการ เจาะ ออกมาข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ เขาจะเก็บความร้อนได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือกล่องตัวนี้นะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่หักเหนะครับอุณหภูมิก็จะสะสม การ ระบายความร้อนออกก็จะ ค่อยๆออกนะครับไม่ออก สูญเปล่าโดยตรงนะครับก็ทำให้เตานี่ร้อนระอุได้นานนะครับ และข้อดีเขานะครับ ตัวนี้นะครับปรับปรุงนะครับ ส่วนหน้าเตานะครับแล้วก็กล่องเผาขยะตัวนี้ก็เหมือนเดิมทุกตัวเลยนะครับก็เปลี่ยนแค่ระบบ ท่อแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปเจาะนะครับบางคนบอกว่ายุ่งยากนะครับในการปิดดินนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ006นะครับตัวนี้007นะครับ ก็ฝาก พี่น้องนะครับ ที่มองหาเตานะครับที่ใช้งานได้ง่ายๆนะครับใช้งานแบบครัวเรือนนะครับ ไว้เผาเศษกิ่งไม้วัสดุ ที่เหลือใช้จากการเกษตรหลายๆอย่างนะครับ เช่นผลไม้นะครับพวกเปลือกทุเรียนมังคุดเนี่ยครับสามารถที่จะเผาได้เป็นถ่านไบโอชานะครับ พี่น้อง ตัวนี้จะได้ถ่านบริสุทธิ์มากนะครับ สามารถนำไปต่อยอดได้หลายอย่างนะครับ <coughs> ทั้งน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ตัวนี้เราก็ผลิตน้ำส้มควันไม้ได้ ครั้งละประมาณ 10 ลิตรขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์พี่น้อง ใน เกษตรอินทรีย์หลายท่านนะครับ ที่นำไปต่อยอด ในงานเกษตรนะครับ ก็ลดต้นทุนหลายๆอย่างนะครับ ได้ทั้งถ่านที่บริสุทธิ์ถ่านบำรุงดินนะครับ ได้ทั้ง ปุ๋ยชีวภาพนะครับ จาก น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ พิกัดนะครับ บ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงข้ามโรงแป้งมันนะครับนี่นะครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โรงแป้งมันกาฬสินธุ์นะครับหน้าร้านก็จะมีถังน้ำมันเรียงแบบนี้นะครับ ก็ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 063-034-9728 นะครับ และก็ฝากติดตามเพจของเราด้วยนะครับ เตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็มีแอดมิน ดูแลอยู่นะครับ คุณหวานเจี๊ยบนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับ 0804255595 นะครับ ก็ ฝากเข้าไป ติชมนะครับ สินค้าเรามีหลายรุ่นนะครับ ก็ตัวนี้ก็ล่าสุดนะครับที่เราคิดค้น ก็ฝากให้พี่น้องนะครับ อยากได้รุ่นไหนก็เข้าไป สอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ